หัวหน้าครับ ครับผมปีใหม่ปีสุดท้ายเป็นไง
สุดยอดมากครับเพื่อนตีมของเล่นครับ
ปีใหม่ปีสุดท้ายเป็นไงครับ
สุดยอดมากครับวันนี้ครับเราได้ของกันมาก
เตยปีใหม่ปีสุดท้ายเป็นไงครับ
ดีมากเลยค่ะคือ
ดี
แล้วมีข่าวดีของพวกเราด้วยนะ
ใช่ใช่เป็นการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่
ถ่ายรูปผมก่อนครับรบกวนเดี๋ยววิดีโอแป๊บนึงนะครับถ่ายรูปให้ผมก่อน
ได้ ปีใหม่ปีสุดท้ายเป็นไงบ้างครับ ธนาภาครับปีใหม่ปีสุดท้ายเป็นไงบ้าง ปีใหม่ปีสุดท้ายเป็นไงบ้าง ไอ้เหี้ยแม็กปีใหม่ปีสุดท้ายเป็นไง ปีใหม่ปีสุดท้ายเป็นไง ดีอ่ะ ปีใหม่ปีสุดท้ายเป็นไงปีใหม่ปีสุดท้ายเป็นไง
ด้วยคำที่บอกว่าเราจะมาพบกันใหม่ Yeah.
เพลง
เฮ้ยมันช้าไป แดนมีข้อสชแดนมา
เอาละฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นการแข่งขันเก้าอี้ดนตรี International รอบชิงชนะเลิศนะฮะ ซึ่งวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับตีเจตนาและนี่
อยู่ครับ
ครับ วันนี้เราก็จะมาหาผู้ชนะของการแข่งขันรายการนี้กันนะฮะ แล้วใครจะเป็นผู้ได้เก้าอี้ตัวนั้นไป ดูกันครับ
เริ่มเลยครับ ไปลุยกันเลย อ้าว เฮ้ย
อันเดียวพอแล้วเพลงเนี้ย
1.5 กันแล้ว โอ้สุดใหญ่เลย
เอ้า ไอ้นี่มัน
อยากให้ใครชนะมันลงได้
เอาละผู้ชนะของเราวันนี้คือ เนยอาริยานะครับ เอ้ย
รางวัลสำหรับผู้หน้าได้ผู้ชนะเว้ย
รู้สึกไงกับการแข่งขันเมื่อกี้มั้งครับ
วันนี้นะครับผมเต็มที่แล้วแต่ว่ามีคนทำได้ก้นผมนะครับ ผมก็แบบรู้สึกดีใจที่แบบคนกำแพงแสนคนหนึงได้เข้าไปในเวทีการแข่ง
โอ้ยบอส เขาทำไมกันอยู่นะครับแต่มีคนเผาไฟ
ไอ้เหี้ยใครเผาจานเขา
ระวัง ระวังมันด้วยนะครับ
ไอ้นี่มันเป็นมือวาง
ไอ้นี่มือวางมือประจำห้องครับ
เท่าไร
คิดยังไงกับปีใหม่ปีสุดท้าย
พูดคำนั้นเสียงฉันมันก็หายไป
สนุกที่สุดเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเอาหัวเรา
คงชนะ ว่า อยากจะพูดอีกครั้ง
ฮะ
ว่า และจะเป็นอย่างนี้กับเธอไม่ว่านานสักเท่าไหร